สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะตลาดนัดคือเก่าพี่น้องว่า โอ้ย อากาศก็ยังครึ้มๆ เนาะ ประมาณ 5 โมงปลายพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเลาะเบิ่งว่ามีหยังแหน่ขายเนาะ โอ้ย หน่อไม้นี่ โอ้ คักละหน่อไม้ ยังสลัวๆ อยู่พี่น้อง หน่อ <laughs> อาหารขึ้นชื่อบ้านเฮาเลยพี่น้อง ปูนหน่อไม้หลายๆ ขนาด มีแต่หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เป็นหลักพี่น้อง
อันบ่เยอะก็จะบอก มาเอาตัวนี้มันจะงาม
หน่อไม้หลายขนาด ก็ค่อนข้างหลายคนเนาะ
อันนี้แหละซองบ่
อีหยัง นก นกหยังแม่นี่ฮะ
นกเขา
ขอโตเท่าไหร่เนี่ย
นกจาบ โต 25
โต 25,000
เธอได้หมันแต่เท่าใด
มันนั่นนกหยามนี้
คือที่กันลา
อีหยังนี่กบบ่นี่ฮะ กบ โอ้ 10,000 เนาะ
เอานกนั่นนะ แนวบ่เคยได้กินนะ
<laughs>
หายาก
หนูบ้างบ่มีเนาะ หนูบ้าง ตัวละ 25,000 โอ้ บักหุ่งสุก คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง <laughs> นกนี่หลายนะ นกนี่เนาะ ว่านกหยัง นกหยัง โตเท่า อ๋อ สีเหลืองๆ นกไปซังเนี่ย
นกเหลือง
นกเหลืองเหรอ
ตัวนี้นกเขาเขียว
เขาเขียว
ตัว 10
เอาสองตัว
ເອົາໂລດ.
ອີຫຍັງນີ້ຮະ?
ກະປູຂາຍເດີ.
ອັນນີ້ນະ ກະປູແດງບໍ່ນີ້?
ກະປູແດງຫັ້ນນະ.
ໂລເທົ່າໃດນີ້ຮະ? ອັນນີ້ເທົ່າໃດ? 10,000.
ແມ່ ແມ່ປະໂກກິນກະຕຳຫຸ່ງ. ວ່າບໍ່
ກະປູຂາຍເນາະ.
ແມ່ນ ກະປູຂາຍໝານເດ້.
ດຽວເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ມັນກໍແສນ ອັນໜຶ່ງຕໍ່ແສນ.
ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ກະປູແດງ. ອາຫານທຳມະຊາດພື້ນບ້ານພີ່ນ້ອງ.
5,000 ກີບນີ້. ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ເລີຍ ເຫັນຢາກໄດ້ເງິນໜ້ອຍ ຢາກໄດ້ໂວກໆຢູ່.
ອັນນີ້ກ່ອງເທົ່າໃດນີ້ແມ່ນີ້?
ກ່ອງ 10.
ຕໍ່ກໍມີ ອັນນີ້ 20 ພຸ້ນນະ. ຕໍ່ ບວບເນາະ. ອໍ
ບວບງາມ ໝາກບວບງາມ.
ມີແຕ່ບັກບວບເນາະຊ່ວງນີ້ <laughs> ບວບຫຼາຍ
ຫຼາຍ ມັນ 5,000.
ຫອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ
ບໍ່ມີເງິນທອນ ກັບ 10,000 ກັບ 5,000 ລະວະ ຖົງ 10.
ມີແຕ່ຕົວນ້ອຍເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂຊນຖົງໃຫ້ເຮົາແດ່ ຄັນເຈົ້າມີ.
ມີແຕ່ຕົວນ້ອຍນະ ປາ.
ເອົາແມ່ຊິຕື່ມໃຫ້ນີ້.
ໂຕນ້ອຍ ຖ້າໂຕໃຫຍ່ຄືຊິຄັກ ປາເຂັງ.
ມັນບໍ່ມີໂຕໃຫຍ່ນະ ໝາກັບໂຕນ້ອຍ
ເນາະ.
ເອົາຊອຍແດ່ ຕື່ມໃຫ້ນີ້.
ໜານີ້ ທັງໜາທັງໜາ.
ປ່ຽນກັນໄດ້ເຮີ້ຍ ເງິນນະ 2000 ເລີຍ. ເຮົາບໍ່ມີເງິນທອນ.
ພໍແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນ.
ເຮົາບໍ່ມີເງິນທອນ.